งานวันนี้นะคะเมเจอร์กรุ๊ป 20 ปีนะคะ
20 ปีวันนี้เราก็เลยมาเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งนะฮะในบรรยากาศของงานก็คือโดราเอมอน
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็คือจะมีฉายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะโดราเอมอน Stand by Me นั่นเอง
ครับเรามากัน3คนเนาะน้องแม็กเป็นใครวันนี้
เป็นโดเรมอนครับ
นี่นะฮะพี่เป้ก็เป็นโนบิตะ
เป็นชิซุกะนะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็หนังน่าดูมากนะคะเพราะว่าครั้งนี้เป็นแบบ 3D ด้วย
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของการ์ตูนโดเรมอนนะครับที่จะมี 3D ออกมานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาฉายที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาร้องไห้กันเลยทีเดียวนะกับมิตรภาพใช่อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับ
ครบรอบ 20 ปีแล้วนะคะก็อยากให้สร้างสรรค์งานดีให้พวกเราได้ดูหนังกัน
ครับ
ต่อไปนะคะ
เป็นคนรักหนังครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ถ้าไม่มีเมเจอร์ก็ไม่ได้นะฮะก็อยู่กับเราคู่กับเมืองไทยไปนานๆนะฮะแล้วก็นำหนังดีๆมาให้เราได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ
น้องแม็กซ์ล่ะครับ
ก็ อยากรู้มากเลยครับ
ค่ะ
จะรอดูนะ
ครับ
เราดูทุกเรื่องเลยเนาะ
ครับ
แม็กคิดไหมคิดไหม
นะครับ
แม็กคิดอะไร
แม็กกินว่าอะไรครับแม็กกินว่าอะไรครับ
คิดว่ามันมีแล้วจะเอาไปทำไมอีก
<laughs>